สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ามีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใสต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะทำแค่วันละ 10-15 นาทีเท่านั้นนะคะ ผิวเราก็จะเนียนเด้งและขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะสำหรับตัวแป้งข้าวเจ้าสูตรนี้เราจะใช้2ช้อนชาค่ะ ตัวแป้งข้าวเจ้านะคะเขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นนะคะและจะช่วยเรื่องทำความสะอาดรูขุมขนเราด้วยนะคะจะช่วยเรื่องยกกระชับผิวทำให้ผิวเราเนียนเรียบขึ้นด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะใครที่จะใช้แป้งข้าวเหนียวหรือว่าเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะสำหรับตัวผงทานาคาเขาจะช่วยเรื่องปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะและเขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานินเช่นลดฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวเขาจะช่วยเรื่องควบคุมความมันต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้ผงทานาคา1ช้อนชานะคะ สำหรับใครที่ไม่มีผงทานาคาสามารถใช้เป็นผงแก่นมหาดหรือว่าผงใบบัวบกได้เลยนะคะส่วนผสมต่อไปนะคะสาวๆคนไหนที่อายุ 30 ขึ้นไปนะคะเราก็จะเริ่มมีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเราควรจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะโดยการเติมเป็นเบบี้ออยล์น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือวิตามินอ e ก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันผิวต่างๆนะคะเขาจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะแม่นายจะใช้เป็นเบบี้ออยล์นะคะเบบี้ออยล์เราจะเติมประมาณสัก1ช้อนชาก็ได้ค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นนมจืดลงไปนะคะใครที่จะใช้เป็นนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำนมนะคะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนเราด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะเติมนมประมาณ 2-3 ช้อนชานะคะเพื่อนๆก็สามารถคนส่วนผสมดูก่อนนะคะคนส่วนผสมดูก่อนนะคะไม่ให้เหลวเกินไปและไม่ให้หนืดเกินไปนะคะ นี่นะคะเนื้อครีมเขาจะประมาณเนื้อครีมแบบข้นๆหน่อยนะคะประมาณนี้เลยจะไม่เหนียวหรือไม่เหลวเกินไปค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะสามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะสามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็นำตัวเนื้อครีมมาค่ะมาทาได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีฝ้ากระหรือว่าผิวหมองคล้ำตรงบริเวณไหนนะคะสามารถเน้นย้ำสามารถทาและเน้นย้ำตรงบริเวณนั้นนะคะสามารถขัดวนเบาๆสักแป๊บหนึ่งนะคะประมาณสัก 1-2 นาทีก็ได้ค่ะและหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมามาร์กกันค่ะ
สำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ โดยการที่ทาครีมสูตรนั้นๆนะคะ ไว้ที่ใต้กรามหรือว่าใต้ท้องแขนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบหรือไม่คันก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้ค่ะสำหรับสูตรนี้สามารถมาร์กได้ทั้งใบหน้าและลำคอนะคะ มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 10-15 นาทีก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนเด้งและฟูขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำสูตรนี้อย่างต่อเนื่องและเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกๆวันเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ